พาพี่ทัศน์มาเที่ยวเปอร์เซ็นต์นะคะ ร้านอาราบิก้า ตอนนี้อยู่ที่ไหน
Empire Tower เดี๋ยวเรามากินกาแฟที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ชั้น ห้าสิบห้า
โอเคพี่ทัศน์
เขา เข้ามาดู เดี๋ยวไปดูวิวกรุงเทพด้วย
ทางเข้านี่สวยดีเนาะลึกลับซับซ้อนดำๆ
Arabica Coffee สาขานี้ตกแต่งทางเข้าได้ดึงดูดใจมาก สีดำ สีทอง แสงไฟ ดูลึกลับและดึงดูดให้เรามาที่นี่ ขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกซะหน่อยว่ามาถึงแล้ว
โอ้โห น่ารักมากค่ะ มีแค่ชั้น ห้าสิบห้า เท่านั้น ติ้ง ตอนนี้นั่งอยู่ในลิฟต์นะ นานๆจะได้นั่งในลิฟต์อะโอ้โห
ขึ้นมาถึงชั้น ห้าสิบห้า แล้วนะคะ สั่งกาแฟเรียบร้อย ขอชมวิวก่อนก็แล้วกัน กรุงเทพวันนี้หมอกเยอะเชียวแหละ วิวตึกมหานครนะ สวยๆ บริเวณร้านกาแฟเป็นแบบมินิมอลเรียบง่าย ตลอดกำแพงตึกทำเป็นกระจกใส และกระจกสะท้อนแสงเพื่อให้เห็นวิวชัดเจนสมใจลูกค้าค่ะ วันนี้ดื่ม coffee latte กาแฟเยอร์กาเชฟ จากเอธิโอเปียเป็น medium roast เรากินแบบร้อนนะคะ